รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คนไม่มีหัวใจ ที่ใครต่อใครตัดสิน คำที่เธอนั้นได้ยินเขาพูดถึงคนอย่างฉัน คนจะเลวหรือดี เหตุผลก็มีทั้งนั้น มองจากคนละมุมกันย่อมไม่มีวันเข้าใจความรักที่ตามหาหวังว่าจะหยุดที่เธอ แต่คิดอยู่เสมอวันกลัวว่าเธอ ไม่อาจจะรับได้ คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า หัวใจปืนข่าวได้โอกาสจากเธอหรือไม่ ชีวิต วันนี้ ต้องการมีคนสุดท้ายเพื่อล้างมลทินหัวใจ มีรักจริงๆเหมือนใคร กับเธอ ฉันไม่มีหัวใจ กอดใครเพื่อหลอกเท่านั้น ใช้ความรักเหมือนทางผ่านใช้กายตัวเองไขว่คว้า คนอื่นมองเช่นไร ไม่แค่ไม่มีปัญหา เธอผู้เดียวสำคัญกว่าหวังเพียงแค่เธอเข้าใจ คนรักที่ตามหาหวังว่าจะหยุดที่เธอ อยากรู้อยู่เสมอว่าคนอย่างเธอ ยินดีจะรับไหม คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า หัวใจเปื้อนข่าวได้โอกาสจากเธอหรือไม่ ชีวิต วันนี้ ต้องการมีคนสุดท้ายเพื่อล้างมลทินหัวใจ มีรักจริงๆเหมือนใคร กับเธอ ขอเเป็นคนใหม่ ให้วันที่เลวร้ายจบ ที่เธอ
เด็กหนีใครหนี นางเด็กนงยาวอะพี่มันหนีไปแล้ว
ที่นี่ไม่นิยมเลี้ยงแมงดาเอาไว้ซ้อมเด็กแบบบ้านมึง
ไม่ต้อง
นั่นแหละคือคุณกฤษเป็นลูกชายคนเดียวของท่านไกรวิทย์ ทั้งหล่อทั้งรวยเลยแหละ
ถ้าอยากได้ ก็มาเอาสิคะ
อุ้ย โอ้โห แต่งตัวสวยกันแต่เช้าเลยจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ
ไอ้ที่สวยนะมันใช่อยู่แล้วเจ๊ คือว่าจะพาพรน่ะไปสมัครงาน
อ๋อเหรอไปหางานทำ
ค่ะ
ขอให้ได้งานนะ
นี่เจ๊ไม่ต้องมาตอแหลเลย
อ่ะอีนี่พูดแล้วหลับปั๊มด้วยตบปากฉีกเลย ใส นี่ ไม่รอเจอแม่ก่อนเหรอ เผื่อจะได้งานดีๆทำ ไม่เหนื่อยด้วยไง
โอ้ เจ๊จ๋านี่ทั้งงานดีจริงอ่ะเจ๊ไม่เก็บไว้ทำเองละจ๊ะ <laughs> ไปะใบพรรีบไปดีกว่าไม่ต้องไปฟังเจ๊มากไร้สาระโอ้ตัวก็เล็กๆมาขวางประตูอยู่นี่เข้าออกไม่ได้
ใช่อีนางใต้อีนางคนมีสาระแต่สาระเลวนะนี่ขอให้หล่อนน่ะได้งานทำนะจะได้ไม่มาเป็นเสนียดที่นี่
โห ขนาดนั้นเลยเหรอน้องพิน
เห็นหยิมหยิมอ่ะ ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันแหละพี่สี
พี่ว่านะคุณกฤษอะไรนั่นเนี่ย เขาต้องแอบชอบน้องพินแน่ๆเลยว้าว
ใครจะมาจริงใจกับผู้หญิงอย่างพวกเราพี่สี
และจะเอาไปทำไมล่ะไอ้ความจริงใจเนี่ยฮะ แค่จับคุณกฤษให้ได้เนี่ยพี่ว่าก็พอแล้วล่ะ รับรองเลย สบายไปถึงชาติ
สมพรปากเถอะพี่สี ถ้าถึงวันนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะ พี่สีอยากได้อะไรฉันจัดให้ทุกอย่างเลย
ทำตัวระริกระรีเป็นกระดี่ได้น้ำต้องพูดว่าระริกระรีเป็นกะหรี่ได้น้ำถึงจะถูก
แหม ก็อย่างว่านะ เป็นดาราตกกระป๋อง คงอดอยากปากแห้งมานานแล้วสิ พอโดนน้ำเข้าหน่อยก็ทั้งบานทั้งใหญ่ คับซอย
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
ก็หมายความว่าอย่าสารแหนตอแหลให้มากเดี๋ยวจะโดนส้นเข็มตบปากไม่รู้ตัว
ใช่แล้วก็เลิกยุ่งกับคุณกฤษได้แล้วนะ ระวังจะหาว่าฉันไม่เตือน
อ๋อ ก็นึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ ก็หมาห่วงก้างนี่เอง
นี่แกว่าใครเป็นหมา
ก็ตัวที่มันเห่าอยู่นี่ไงเราฮะ
พี่สียา นี่ แกคิดว่าแกมีมือมีตีนคนเดียวหรือไง
อย่ามีเรื่องเลยฉันขอร้อง
น้องพิน จะขอร้องทำไมล่ะ โถ่เอ้ยไม่มีปัญญาจิกผู้ชาย แล้วยังจะมาพาอีก
ทุย แกว่าใครผ่าน ถ้าแกไม่ใช้วิธีสกปรกเข้ามาแย่งแขกคนอื่นเขาถึงที่ ยังไงคุณกฤษก็ต้องเป็นของฉัน
มันมีกฎตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบคะ
ตั้งแต่วันนี้ ตอนนี้
พอเถอะ เอาเป็นว่าฉันเข้าใจละ คราวหลังฉันจะระวังละกันไปกันเถอะพี่สีป่ะ
น้องพินจะมาห้ามทำไมเล่า
ถือว่าฉันขอร้องอะนะ ไปเถอะ
ก็ได้ คิดว่าแผ่เมตตาให้ไอ้พวกผีพวกนี้ก็แล้วกัน
ไปเถอะพี่สีป่ะ
ทุย นึกว่าจะแน่ ที่แท้ก็แค่ปากดี
ไม่จบใช่ไหมมึง
อีซี
อย่ามีเรื่องกันเลยฉันขอร้อง
ฉันขอเหรอ
ไป ไปก็ได้คราวนี้ถึงตากูบ้างละมึง อย่านะ ทำอะไรอ่ะ ไปกู อีซีมึงโดนแน่อีซี มึง ไป
เฮ้ย นั่นมันคนบ้านเรานี่
น้องเพน น้องเพน ไปฉันนะมึงนี่สารเลวนะ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ยหมาหมู เฮ้ยน้องเพน จับมัน เฮ้ยแกจะทำอะไรอ่ะเฮ้ย อีนี่นี่ยุ่งนักนะอยากโดนใช่ไหมไม่พลาดอย่าให้ช่วยกันหน่อยแล้ว
ทำเพื่อนฉันเหรอ ไปไป มาเนี่ย มา มาเลยมาเลยลุกขึ้นมาสิกล้าใช่ไหม ถ้าแน่จริงเนี่ยก็เข้ามาเลย
จะได้ฝากรอยแผลไว้ตรงกลางหน้าจะได้ประจานคนอื่นให้เขารู้ว่ากะหรี่ซ่องเจ๊พิษเนี่ยมันไม่มีปัญญาหาผู้ชายมันเลยมาเอะอะละลานคนอื่นเขาอะฮะ
ฝากไว้ก่อนอีหยาปี อีสี
เฮ้ยตัว ไปไหม ไปไหม อีบ้า น้องพิน
ตกลงบ้านนั้นไม่ใช่หอพักใช่ไหม
โอ๊ย เจ๊เบาๆหน่อยสิ
คนบ้านสุขสำราญมันกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอ
โถแม่ดูสภาพฉันสิเนี่ยแบบนี้เนี่ยคงแต่งเรื่องขึ้นมามั้ง
นี่จริงๆแล้วน่าจะโดนเปลือกทุเรียนสักทีนะจะได้หายปากดี
อืมฉันว่าเจ๊เนี่ยน่าจะโดนมากกว่าจะได้เลิกสอนเรื่องชาวบ้าน ต่อเหรอ
สอดเหรอ
เจ๊ฉันเจ็บนะ
พอพอพอแล้วสายพินล่ะเจ็บมากไหม
ก็แค่รอยฟกช้ำนิดหน่อยจ้ะแม่ โชคดีที่เด็กใหม่มันช่วยไว้ได้ทัน
หืมนี่ ช่วยอะไรล่ะมาขวางซะมากกว่าโอ๊ย ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะไอ้บ้านหนูเนี่ยกลายเป็นขยะเปียกไปแล้ว
เด็กใหม่เหรอ
เพื่อนทางต้อยนะแม่มาหางานทำ ฉันเห็นท่าทางหน่วยก้านหน้าตามันดีก็เลยให้มาอยู่ด้วย
หน้าตาดีด้วย แล้วทำไมไม่มาแนะนำให้ฉันรู้จัก
อืมก็มันไม่อยากทำงานอย่างนี้สิคะแม่ขา
อืม
แล้วแม่ก็ลองไปคุยกับมันดูก็แล้วกันฉันขี้เกียจเซาซีรำคาญนางต้อยมันพูดมาก
โอ๊ย ดูสิเนี่ย
เจ็บเหรอ เดี๋ยวเบาๆ เนี่ยดีนะที่ใส่เสื้อสองชั้น เลยแค่แดงๆนิดหน่อย
อย่าเปลี่ยนเรื่องนะต้อย ตอบฉันมาตรงๆ ที่นี่ไม่ใช่หอพักใช่ไหม
แล้วเธอจะรู้ไปทำไม
ถึงขนาดนี้แล้ว เธอจะไม่บอกฉันเหรอ
แล้วถ้าฉันบอกว่าที่นี่คือซ่อง เธอยังจะกล้าอยู่ไหม
เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง เสียดายที่ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอคิดว่าเธอเป็นเพื่อน แต่เธอกลับหลอกฉัน
ฉันหลอกเธอเหรอ ฉันจะทำอย่างนี้เพื่ออะไร ฉันต้องหนีหัวซุกหัวซุน ไม่มีแม้กระทั่งที่ซุกหัวนอน กลับมาให้คนเขาดูถูก ฉันหลอกเธอเหรอใบพร
ต้อย
นี่ใบพร ฉันรู้ ว่าเธอกำลังกลัว เหมือนอย่างที่ฉันเคยกลัวมาก่อน แต่ฉันเลือกไม่ได้ แล้วฉันก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นเหมือนฉัน ฉันเลยอยากจะช่วยเธอ แต่ถ้าเธอไม่เชื่อฉัน แล้วคิดว่าฉันหลอกเธอ เอาเลยใบพร เธอออกไปจากที่นี่ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องมาคิดว่าฉันเป็นเพื่อนอีกต่อไป
อ้อย ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอรู้สึกแย่ขนาดนี้นะ
ใบพร เชื่อฉันนะ ทำในสิ่งที่เธอตั้งใจตั้งแต่แรก เราก็ทำมันให้ได้ แล้วรีบออกไปจากที่นี่ซะ ไม่ใช่แค่ตัวเธอเอง แต่ทำเพื่อฉัน ทำเพื่อผู้หญิงหลายๆคนที่ไม่มีโอกาส ฉันจะเป็นกำลังใจให้เธอนะใบพร
ฉันจะพยายาม จะพยายามให้ดีที่สุด ไม่ให้เธอหรือใครต้องผิดหวัง
อ้าว อยู่นี่กันนี่เอง แม่ละม่อมอยากคุยด้วยเนี่ย
มีเรื่องอะไรอะเจ๊
ไม่ต้องสารแหน่
รูปร่างหน้าตาก็ดีอย่างที่เขาพูดถึงกันจริงๆนะ เสียดายที่ไม่ได้ทำงานด้วยกัน
พรไม่สะดวกใจจริงๆค่ะ
ทำไมล่ะ งานก็เบาเงินก็ดีดี ทำงานไม่กี่ปีก็มีเงินเก็บมากกว่าพวกทำงานออฟฟิศที่จบสูงๆซะอีก
อยากเปิดร้านขายของไม่ใช่เหรอ ทำงานงกๆอย่างนั้นน่ะเมื่อไหร่จะเก็บเงินได้จ๊ะ
พอจะค่อยๆทำค่อยๆเก็บไปค่ะ เหนื่อยแค่ไหนพรก็ทนได้ แต่ พรไม่อยากขายศักดิ์ศรี
โอ้โหขายศักดิ์ศรีนี่หล่อนถ้าศักดิ์ศรีมันค้ำคอขนาดนั้นน่ะก็ออกไปอยู่ข้างนอกสิจะมาใส่คนอื่นเขาอยู่ทำไม
ที่อย่างเงี้ยไล่จังเลยนะเจ๊
ฉันไม่ได้ไล่นางต้อยฉันพูดความจริง
ถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่พูดซะยังจะดีกว่า
เนี่ยนางต้อยทุกครั้งเลยนะ
หยุดไม่ต้องเถียงกัน ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ
ดีงั้นก็ใส่หัวไปเลย ถ้าพวกที่หล่อนหนีมาเนี่ยมันรู้ว่าหล่อนอยู่ที่นี่นะมันจะพังกันไปหมดเข้าใจไหม
เด็กมันเดือดร้อนมาแล้วจะไปซ้ำเติมมาอีกทำไมฮะ
แม่ นี่มันมันอยู่แล้วไม่มีประโยชน์จะเลี้ยงมันไว้ทำไมล่ะคะ
แม่พริ้ง เอาล่ะ ฉันอนุญาตให้เธออยู่ที่นี่ได้ พอได้งานแล้วค่อยหาทางขยับขยายออกไปกันละกัน
แม่
หล่อนก็รู้ คนบ้านเนี้ยไม่เคยบังคับใคร
โอ้ยใบพรขอบคุณแม่สิ
ขอบคุณมากค่ะแม่
ชีวิต วัน
ก็ทำตัวแบบนี้เอง เตรียมคำตอบไว้ดีๆแล้วกัน
คนสุดท้าย
ในที่สุด มันก็เป็นกะหรี่ มันเป็นกะหรี่
ฉันไม่มีหัวใจ